สุขเขมันเสมอมันคือเขา คิดฮอดหมู่เฮาสุผู้สุคนเด้อ พี่น้องที่เคารพครับ มาสุวรรณภูมิก็หลายรอบ บรรยากาศไม่เหมือนมารอบนี้เลย พรรคเพื่อไทยมาสุวรรณภูมิทุกสมัยในการเลือกตั้ง แต่ครั้งนี้ประหลาดกว่าเขาเพื่อนสอสอหายครับ พี่น้อง ปกติ ถ้าของหายคนหายเนี่ย ก็ต้องสันนิษฐาน ว่าถูกลักพาตัว หรือถูกทอดทิ้งยังไง แต่ตรวจสอบแล้วปรากฏว่าคนที่หายไปเที่ยวนี้หนีตามเขาไปครับ แต่ เราก็อย่าไปโกรธเคือง อย่าไปอาฆาตแค้น คิดเสียว่าทำบุญกันมาแค่นี้เขาได้จากพวกเราไปแล้ว และเมื่อเขาจากไป ก็ไม่ต้องอาลัยอาวรณ์ ไม่ต้องกรวดน้ำ ไม่ต้องบังสกุล ไม่ต้องอะไรใดๆกาเพื่อไทยสองใบเท่านั้นพอ ผมมั่นใจนะครับ ว่าเที่ยวนี้ พี่น้องชาวร้อยเอ็ดชาวสุวรรณภูมิ จะตัดสินใจได้ และก็จะกาคะแนนอย่างแม่นยำ บัตรสีชมพูกาเบอร์ สีชมพูกาเบอร์ สีเขียว สีเขียว สีก็สีน้ำกันเด้อ สีสุภูสุคน พี่น้องครับ บางคน ถามผม ว่าเมื่อเพื่อไทยต้องเปลี่ยนตัวผู้สมัคร ตัวผู้สมัครคนนี้ จะเอาอะไรไปสู้เขา เขาไปอยู่รัฐบาลก็เป็นคนมีอำนาจ เป็นสสหลายสมัยก็มีประสบการณ์ พรรคที่มีอำนาจเขาบอกว่ามีเงินถุงเงินถังมีกระสุนเข้าไปอีกของเราจะสู้อะไรยังไงเขาได้สู้ได้ของเราก็มีก็ทองลีมีหินกองอะ ไม่มีเงินไม่มีทองแต่หินเป็นกองกองก็สู้ได้ พี่น้องที่เคารพครับ มาร้อยเอ็ดคราวนี้ เป็นเวทีปิดท้าย ก่อนที่จะเข้ากรุงเทพ เหลืออีกสามวันเท่านั้น จะถึงวันกาลงคะแนน ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังแต่เป็นความลับนะครับผมไม่ได้บอกใครนอกจากบอกทุกคนที่เจอ เมื่อเช้าครับ พรรคเพื่อไทย ตั้งเวทีที่ศรีสะเกษปราศัยใหญ่หลายเขตปรากฏว่าไปจ๊ะเอ๋เจอกันเข้า กับอีกพรรคหนึ่ง ผมไม่พูดชื่อพรรคก็แล้วกันนะครับกลัวมีปัญหาช่วงนี้คดีเยอะพรรคภูมิใจไทย ตั้งเวทีเขตเดียวกันห่างกันประมาณสามกิโลได้ ผมขึ้นเวทีผมก็บอกเบอร์เก้า ไอ้ทางโน้นก็บอกสามเจ็ด ผมก็บอกเบอร์เก้า ไอ้โน้นก็สามเจ็ด คนศรีสะเกษแรกๆมึน เอายังไงดีวะ แต่สักพักก็ตั้งหลักได้คำนวณเลย สามเจ็ด สามกับเจ็ดรวมกันได้สิบ บอด ส่วนทางนี้ปอกเก้ากินรอบวงครับ ผมเห็นสถานการณ์แบบนั้น ก็เลยปราศัยหัวฟัดหัวเวียง สุดลิ่มทิมประตูที่ศรีสะเกษหลอกล่อให้เขาตกใจ พอเขาตกใจที่ศรีสะเกษเขากำลังพยายามจะแก้เกมที่ศรีสะเกษผมดอดมาเอาคะแนนร้อยเอ็ดเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> หนูไม่ทันผมหรอกครับ หนูอย่างดีก็ต้มส้มต้มแดงไม่ได้หรอก พี่น้องที่เคารพ การเลือกตั้งคราวนี้ ต้องตั้งหลักกันดีๆ พรรคเพื่อไทยเปิดเวทีผมมั่นใจ ว่าเป็นพรรคที่พูดนโยบายมากที่สุดชัดที่สุด แคนดิเดตนายกของพรรค ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยศชนันวงศ์สวัสดิ์อาจารย์เชน ไม่ทะเลาะไม่ขัดแย้ง ไม่มีวิวาทะใดๆกับพรรคไหนทั้งสิ้น ขึ้นเวทีประกาศวิสัยทัศน์ประกาศนโยบายบอกประชาชนว่าจะทำอะไรให้บ้าง พี่น้องฟังแล้วก็เชื่อมั่นพี่น้องฟังแล้วก็เข้าใจใครจะกาเพื่อไทยสองใบขอเสียงดังๆดังๆอีก ตอนนี้ผมสบายใจมากแล้วครับพี่น้อง เพราะมาที่นี่ที่สุวรรณภูมิ กรุงเทพก็มีสนามบิน สนามบินสุวรรณภูมิสมัยก่อนเขาเรียกหนองงูเห่าแต่เราคือสุวรรณภูมิ เสียวอย่างเดียวเท่านั้นในใจตอนนี้เสียวอย่างเดียว เพราะทางโน้นมันขู่ มันบอกว่าเขาอำนาจเยอะ เขาเอินเอาเงินเยอะเขาจะเอาเงินมาให้แล้วซื้อคะแนนคนร้อยเอ็ดให้หมด เอาหรือไม่เอา อ้าว แล้วคุยกันตั้งนาน ฮะ ถ้าเขาเอาเงินให้แล้วบอกว่าอย่ากาเพื่อไทยยอมหรือไม่ยอม ยอมหรือไม่ยอม จะกาพรรคไหน สองใบใช่ไหม พี่น้องที่เคารพครับ ส่งกำลังใจให้นายกทักษิณที่อยู่ในเรือนจำส่งกำลังใจให้แคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยที่มาถึงบริเวณนี้แล้วขอเสียงโห่ร้องดังๆต้อนรับศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยศชนันวงศ์สวัสดิ์ อาจารย์เชน
น้องเป็นสาวแก้มแดงอยู่ไทยแลนด์อยากเป็นแฟนอาจารย์เช
อ้าวขอเสียงสาวแก้มแดงสุวรรณภูมิดังๆให้อาจารย์เชนหน่อยแล้ว
น ชอบรอยยิ้มจริงใจ ไม่เกเรหุ่นก็เท่เข้าทีจะยืนจะนั่งแม้กำลังพอดี
ไหนไหนไหนขอเสียงคนรักอาจารย์เชนหน่อยแล้ว
นโยบายเขามี
บัตรสีชมพูเบอร์อะไร
เบอร์เก้าและ
สีชมพูเบอร์อะไร สีเขียวเบอร์อะไร
อาจารย์เช
เพื่อไทยสองใบขอเสียงดังๆ
เบอร์เก้า
ขอเสียงกองเชียร์เบอร์สี่ทองลีหน่อยแล้ว
เบอร์เก้าบัตรสีชมพู
แล้วกองเชียร์เบอร์เก้าเพื่อไทยส่งเสียงหน่อยค่ะ
พ่อแม่พี่น้องครับ
อาชูธงกันหน่อยแล้ว ใครไม่มีธงชูมือนะคะ
น้องเป็นสาวแก้มแดงอยู่ไทยแลนด์อยากเป็นแฟนอาจารย์เช
อ้าว
อ้าว
ชอบรอยยิ้มจริงใจ
ขอเสียงคนเลือกเพื่อไทยสองใบหน่อยแล้ว
ไม่เกเร เข้าทีจะยืนจะนั่งแม้
ขอเสียงสาวสุวรรณภูมิอยากเป็นแฟนอาจารย์เชนหน่อยแล้
กำลังพอดี ปัญหานโยบายเขามี
ว
รักเขาแล้วสิ
เบอร์เก้าขอเสียงหน่อยค่ะ
สีชมพู
เบอร์สี่สีเขียวส่งเสียงหน่อยแล้
เบอร์เก้าบัตรสีชมพูเบอร์เก้าอาจารย์
ว
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดขอเพื่อไทยยกจังหวัดเลยได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้
บัตรสีชมพู
ถ้าได้บัตรสีชมพูกาเบอร์อะไร
อาจารย์
เบอร์อะไรนะ
สักครู่นะคะใกล้แล้วค่ะ
น้องเป็นสาวแก้มแดงอยู่ไทยแลนด์อยากเป็นแฟนอาจารย์
อ้าวทองทองโบกหน่อยแล้ว
ทางขวาทางขวาขอเสียงหน่อยแล้
เช น ชอบรอยยิ้มจริงใจ
ว
ทางซ้ายทางซ้ายขอเสียงหน่อยแล้
ไม่เกเร หุ่นก็เท่เข้าทีจะยืนจะนั่งแม้กำลังพอดีมาแก้ปัญหานโยบายเขามี
ว อาโบกทองเบอร์เก้าหน่อย
รักเขา
โบกทองเบอร์สิบ
แล้วสิเบอร์เก้าเลยพี่บัตรสีชมพู
พี่น้อง ขอเสียงเฮดังๆให้กับยศชนันวงศ์สวัสดิ์ค่ะ
รักอาจารย์เช นเบอร์เก้าบัตรสีชมพู เบอร์เก้าอาจารย์เชน รักอาจารย์เชนเบอร์
พี่
ขอ
เก้าบัตรสีชม
น้อง
ขอเสียงกองเชียร์อาจารย์เชนหน่อย
พู เบอร์เก้า อาจารย์เชน
ดังดัง พี่น้องที่เคารพครับ เดี๋ยวจะเชิญอาจารย์เชน และว่าที่สสทองลี จับมือถ่ายภาพร่วมกันนะครับเชิญท่านเลขาประเสริฐรัฐมนตรีน้ำ
น้องเป็นสาวแก้มแดงอยู่ไทยแลนด์อยากเป็นแฟนอาจารย์เช
ท่านรองประธานฉลาด ว่าที่สสจอยเชิญครับทุกคนนะครับ
น ชอบรอยยิ้มจริงใจ
เอาพี่น้อง
ไม่เกเรหุ่นก็เท่เข้าทีจะยืนจะนั่งแม้
ใครมีป้ายชูป้าย ใครมีธงชูธง
กำลังพอดี
ใครมีเสียงขอเสียงดั
มาแก้ปัญหานโยบายเขามี
งๆ
รักเขาแล้วสิเบอร์เก้าเลยพี่บัตรสีชมพู
เพื่อไทยสองใบขอเสียงดังๆดังดังอีก
เบอร์เก้าบัตรสีชมพู เบอร์เก้าอาจารย์เชน รักอาจารย์เชนเบอร์เก้าบัตรสีชมพู
พี่น้องครับ ภาพประวัติศาสตร์อีกภาพหนึ่งที่ร้อยเอ็ด
เบอร์เก้า อาจารย์เชน
ที่สุวรรณภูมิแห่งนี้ สีชมพูเบอร์อะไร สีชมพูเบอร์อะไร สีเขียวเบอร์อะไร
น้องเป็นสาวแก้มแดงอยู่ไทยแลนด์อยากเป็นแฟนอาจารย์เช
พี่น้องที่เคารพครับ อ้าวเพลง เพลง
น
พอก่อน
ชอบรอยยิ้ม
เพราะจะเข้าสู่การพูดจาปราศัย พี่น้องครับก่อนจะปราศัยขอรายงานผลประกอบการพวงมาลัยวันนี้หน่อย พวงมาลัยวันนี้มีปลาแห้งมาเป็นพวงเลย คนร้อยเอ็ดสุดยอดจริงๆมีปลาแห้งมีผ้าขาวม้ามีดอกดาวเรือง แล้วคะแนนละมีไหมคะแนน คะแนนมีไหม ขอคะแนนให้อาจารย์เชนหน่อย พี่น้องครับและนาที <laughs> พี่น้อง ไม่เอามาทั้งกระสอบเลยล่ะ พี่น้อง เป็นแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทย นอกจากใจแข็งแล้วต้องคอแข็งด้วย พวงมาลัยหนักข้างละสองกิโลจะไหวเหรอ เอาละต่อจากนี้ไปพี่น้องจะได้พบกับ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย ว่าที่นายกคนต่อไป ศาสตราจารย์ดอกเตอร์ยศชนันวงศ์สวัสดิ์อาจารย์เชน
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องร้อยเอ็ดอีกครั้งนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับทำไมผมถึงบอกว่าอีกครั้ง เพราะผมมาที่นี่บ่อยมากเพราะตกหลุมรักคนร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ พี่น้องครับแล้ววันนี้ไม่ได้มาคนเดียว แปดเขตร้อยเอ็ดมาอยู่ที่นี่ พี่น้องครับ และนี่คือการ ปิดการปราศัยของเราที่ภาคอีสาน พี่น้องครับวันนี้ เส้นทางแห่งความหวัง กำลังจะเริ่มขึ้น พี่น้องครับวันนี้ หลายพรรคการเมือง พูดถึงสิ่ง ที่สร้างความขัดแย้ง แน่นอนครับพ่อแม่พี่น้อง พวกเราเดินทางมาร่วมกัน และวันนี้ประเทศไทยรอไม่ได้ พี่น้องครับ ความรู้สึกในใจทุกคนมีอยู่ สิ่งที่อัดอั้นตันใจเรามีอยู่ แต่วันนี้เพื่อให้ประเทศ เดินทางไปข้างหน้าได้ ทุกสิ่งทุกอย่างพวกเราต้องเริ่มกัน พี่น้องครับ แน่นอนครับวันนี้ ผมมาที่นี่ เพื่อบอกกับพ่อแม่พี่น้องร้อยเอ็ดทุกคนว่า พรรคเพื่อไทยวันนี้ เราพร้อมแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงความฝันความหวังของพ่อแม่พี่น้องให้เป็นความจริงครับ พี่น้องครับและนี่คือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกคน พี่น้องครับ ผมเดินมาตั้งแต่ข้างหลังผมเดินมาทุกวัน วันนี้หลายคนมาเพราะความหวังของปากท้อง บางคนมาเพราะความหวัง ของการต่อสู้ของเขาและนี่คือเพื่อนของเขาเพื่อมาให้กำลังใจ พี่น้องครับ ร้อยเอ็ดกับพรรคเพื่อไทย เราอยู่ด้วยกันมานาน และนี่คือแผ่นดินและแดนดิน ที่มีคุณค่าและมีบุญคุณกับพรรคเพื่อไทยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ไม่ว่าจะทำนโยบายยังไงก็จะไม่ลืมร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ ผมจะเป็นนายกรัฐมนตรีของคนร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ พี่น้องครับวันนี้เราโชคดีแค่ไหน ที่ร้อยเอ็ดมีคนดีๆมีคนได้เข้าไปเป็นรัฐมนตรีมากมาย และแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องถ้าครั้งนี้เหมาแปดเขตให้เรามีรัฐมนตรีจากร้อยเอ็ดแน่นอนครับพี่น้องครับ เอาไม่เอาครับพี่น้อง เอาหลายๆคนเลยไหมครับพี่น้อง พี่น้องครับและนี่ไม่ใช่เป็นกันง่ายๆแต่ละคนต้องมีความรู้ความสามารถและนี่คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยหามาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน พี่น้องครับวันนี้คุณภาพชีวิตที่ดีผมพูดหลายครั้งเรื่องการแก้หนี้ แน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องเข้าไปวันแรกเริ่มทันทีต้องแก้หนี้ทั้งระบบครับพี่น้องครับ พี่น้องครับหากเป็นหนี้วงเงิน สองแสน บาทหนี้เสียจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ ตัดจบให้พ่อแม่พี่น้องครับ พี่น้องสูงอายุมีเยอะไหมครับพี่น้องครับ เยอะเหมือนเดิมเยอะทุกที่พี่น้องครับ หนึ่งแสน บาทหนี้เสียปิดทันทีครับพี่น้องครับ พี่น้องเกษตรกรนะครับเหมือนเดิมนะครับ ห้าแสน บาทวงเงินเพิ่มเติมพักชำระหนี้สามปีครับพี่น้อง พี่น้องครับและนี่คือเรื่องการเกษตร ประเทศไทยมีเศรษฐกิจสามขา หนึ่งคือการเกษตร สองคือ เอส เอ็ม อี โอ ท็อป และสามคือภาคการท่องเที่ยว พี่น้องครับวันนี้เขาบอกว่าร้อยเอ็ดเป็นเมืองผ่าน ผมขับไปขับมาร้อยเอ็ดสวยมากและไม่อยากกลับบ้านเลย พี่น้องครับวันนี้เราทำให้ร้อยเอ็ดเป็นหมุดหมายที่คนทั้งโลกอยากมาดีไหมครับพี่น้องครับ พี่น้องครับและนี่หมายถึงประเพณี นี่หมายถึงวัฒนธรรมอันดีของร้อยเอ็ดที่พวกเราต้องส่งเสริม วันนี้บางวัฒนธรรมกำลังจะหายไป พี่น้องครับสิ่งดีๆไม่ต้องเปลี่ยนแปลง อีสานเรามีสิ่งดีๆพี่น้องครับผมจะทำให้อีสานเป็นหนึ่งในหมุดหมายเป็นหนึ่งในศูนย์กลางของประเทศไทยครับพี่น้องครับ และคนไทยต้องเท่าเทียมกันครับพี่น้องครับ พี่น้องครับเราจะหารายได้เข้ามาโครงการต่างๆเราเป็นโครงการหารายได้ พี่น้องครับวันนี้หากผมมีรายได้ขึ้นมารัฐบาลเริ่มมีรายได้ขึ้นมาในปีแรกผมประกาศตรงนี้ก่อนเลยครับพ่อแม่พี่น้องว่าเราพร้อมลดอำนาจรัฐคืนอำนาจสู่ท้องถิ่นคืนอำนาจสู่พ่อแม่พี่น้องประชาชนครับพี่น้องครับ พี่น้องครับและเรื่องนี้หมายถึงถนนหนทางของพ่อแม่พี่น้องการบริหารจัดการน้ำท่วมอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด พี่น้องครับ เราหาเสียงเราไม่ได้หาแต่กระดาษพี่น้องครับเรามีโครงการ เราทำมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ พี่น้องครับแน่นอนต้องมีเงินเข้ามา ในบางครั้งหากใครขายนโยบายพ่อแม่พี่น้องต้องถามว่าเอาเงินมาจากไหนเงินภาษีพ่อแม่พี่น้องหรือเปล่าและนี่คือจิตวิญญาณเงินร้อยเอ็ดก็ต้องอยู่ที่ร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับ พี่น้องครับนอกจากนี้เรื่องเกี่ยวกับการศึกษาของลูกหลานชาวร้อยเอ็ดคนอีสาน พี่น้องครับ ผมไปเรียนที่ไหนคนอีสานสอบได้ที่หนึ่งตลอด แล้วทำไมคนอีสานต้องไปเรียนที่อื่นไม่เรียนที่นี่เหรอครับพ่อแม่พี่น้องครับ อำนาจต้องอยู่ที่นี่ใช่ไม่ใช่พี่น้องครับ พี่น้องครับพี่น้องยังจำสามสิบบาทรักษาทุกโรคได้ไหมครับ พี่น้องครับและนี่คือหนึ่งในนโยบายที่หลายคน บอกว่ามันทำไม่ได้พี่น้องครับ ยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมามีพรรคการเมืองหนึ่งยืนขึ้นมาแล้วบอกว่าไม่ว่าจะยากยังไงก็แล้วแต่นี่คือประชาชนประชาชนต้องได้เข้าถึงการรักษาที่เท่าเทียมกันเพราะนี่คือประเทศไทยครับพ่อแม่พี่น้องครับ และแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องด้วยความสบประมาทสามสิบบาทรักษาทุกโรคเราทำสำเร็จครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อประชาชนชาวไทยครับพ่อแม่พี่น้องครับ พี่น้องครับแน่นอนครั้งนี้เราสานต่อสามสิบบาทรักษาทุกที่พี่น้องที่อยู่ห่างไกลต้องเข้าถึงการรักษาที่เท่าเทียมกัน พี่น้องครับ สิ่งสุดท้ายที่จะพูดวันนี้คือเรื่องปัญหายาเสพติด เรื่องปัญหาสแกมเมอร์เรื่องปัญหาทุนเทา พี่น้องครับประกาศสงครามแต่ผมจะให้มันเป็นสงครามครั้งสุดท้ายปราบยาเสพติดไม่จบไม่เลิกครับพี่น้องครับสแกมเมอร์ต้องออกไปไม่หมดไม่เลิกพี่น้อง พวกทุนเทาไม่หมดก็ไม่เลิกครับพ่อแม่พี่น้อง พี่น้องครับแน่นอนครับเรื่องนี้คือเรื่องการทำรัฐบาลดิจิตอลทั้งระบบ เป็นการดูแลพ่อแม่พี่น้องด้วยวิทยาศาสตร์ข้อมูล หลายคนบอกว่าประเทศไทยไฮเทคไม่ได้ ประเทศไทยสู้ประเทศอื่นไม่ได้ ประเทศไทยไม่มีทางไปมากกว่านี้พี่น้องครับนี่เป็นสิ่งไม่จริงถ้าวันนี้นายกรัฐมนตรีชื่อยศชนันครับพ่อแม่พี่น้องครับ และวันนี้ประกาศศักดาพร้อมกันพ่อแม่พี่น้องครับขอร้อยเอ็ดแปดเขตได้ไหมครับพี่น้องครับ พี่น้องครับผมเข้าไปคนเดียวไม่ได้นะครับพี่น้อง ผมขอร้อยเอ็ดเข้าไปกับผมได้ไหมครับพี่น้องครับ พี่น้องครับวันนี้ผมขออนุญาตขานชื่อนะครับ ไม่ได้เรียงตามลำดับอายุนะครับเรียงเจ้าภาพก่อนนะครับครั้งนี้ เขตหกสุวรรณภูมิเรานะครับเขตหกเบอร์สี่ทองลีมีหินกองครับพี่น้องครับ เลือกให้ถล่มทลายได้ไม่ได้พี่น้อง พี่น้องครับ ผมขอเรียงนะครับ เขตหนึ่งมานะครับ อ่า เขตสองเบอร์สี่ฉลาดขามช่วงครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ฉลาดขามช่วงครับพี่น้อง เขตสี่เบอร์สี่ครับพ่อแม่พี่น้องสุประสิทธิ์กอเจริญยศพี่น้องครับ เขตห้าเบอร์หกจิราพรสินทุภัย เขตแปดเบอร์หกชยาภาสินทุภัยครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้องครบถ้วนสมบูรณ์แบบ พี่น้องครับผมรอคอยสิ่งนี้มานาน ค่อนข้างหนักพอสมควรพี่น้องมันหลายกิโลอยู่ แต่ด้วยความจริงใจแล้วพ่อแม่พี่น้องลำบากกว่าผมเยอะครับพ่อแม่พี่น้องผมจะทำให้ดีที่สุดครับพ่อแม่พี่น้องครับเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคส่งยศชนันเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสามของร้อยเอ็ดครับพ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณครับ
พี่น้องที่เคารพครับขอเสียงให้กำลังใจอาจารย์เชนอีกที อีกที ใครกาเพื่อไทยสองใบขอเสียงดังๆหลังจากวันนี้ ทีมเพื่อไทยจะกลับเข้ากรุงเทพ พรุ่งนี้ตอนเย็นเปิดทีวีดูอาจารย์เชนดีเบตปิดเกมเพื่อไทยเป็นที่หนึ่งตั้งรัฐบาล และวันที่หก กุมภาพันธ์ พรรคเพื่อไทย ตั้งเวทีปราศัยใหญ่กรุงเทพมหานครที่สนามเทพหัสดินเป็นที่หนึ่งตั้งรัฐบาล ขอบคุณพี่น้องทุกท่าน และผมก็ต้องขอลาเดินทางเหมือนกันเพราะเครื่องบินมันจะออก ถ้ามัวอยู่ตรงนี้แม้ว่าจะรักพี่น้องปานจะขาดใจแต่เครื่องบินจะไปเสียก่อน บัตรสีชมพูกาเบอร์ สีชมพูกาเบอร์ สีเขียวกาเบอร์ เพื่อไทยสองใบแน่นอน ขอบคุณครับ
ใหญ่เลือกพรรค เพื่อไทยโว้โอ้โอ้เพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรค เพื่อไทยโว้โอ้โอ้เพื่อไทยทำได้ประเทศไทยทำได้ พร้อมที่จะทำต่อไป ยกเครื่องประเทศไทยล้างหนี้ทั่วไทยทำให้คนไทยรวยได้ ก็เพื่อเราคนไทยแข็งแรงกายใจสามสิบบาท เอ ไอ ช่วยได้ สุขภาพยุคใหม่ลดความเหลื่อมล้ำไปทำเพื่อคนไทยเต็มที่เราจะสร้างโอกาสให้พี่น้องไทยได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้ทุกคะแนนที่มีจะเป็นตัวชี้ประเทศไทย เพื่อไทยทำได้ว่าโอ้โอ้โอ้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ว่าโอ้โอ้โอ้เลือกพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทยที่เป็นไปได้ เพราะเพื่อไทยทำได้ เพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรค เพื่อไทยโว้โอ้โอ้เพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรค เพื่อไทยโว้โอ้โอ้เพื่อไทยทำได้เร่งทำรถไฟยี่สิบบาทตลอดสาย มีบ้านเพื่อคนไทยลดค่าใช้จ่ายใครก็มีบ้านพักอาศัย เพื่อเราคนไทยซอฟต์พาวเวอร์ไทยสร้างงานได้ไกลเต็มที่ และทำเพื่อผู้สูงวัยมีหวยเกษียณให้ชีวิตในบ้านปลายอยู่ดีเราจะสร้างโอกาสให้พี่น้องไทยได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้ทุกคะแนนที่มีจะเป็นตัวชี้ประเทศไทย เพื่อไทยทำได้ว่าโอ้โอ้โอ้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่ว่าโอ้โอ้โอ้เลือกพรรคเพื่อไทยสร้างสังคมไทยที่เป็นไปได้ เพราะเพื่อไทยทำได้ พร้อมเดินหน้า